Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อตลาดแรงงานไทยว่างงานสูงสุดในรอบ สิบสาม ปี มีอะไรที่เป็นความเสี่ยง มีอะไรที่เราต้องระวัง เรามาพูดคุยกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ก็ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ในช่วงต้นอาทิตย์นี่เองครับ ไม่นานมาก ก็มีตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจแล้วถูกประกาศออกมา แล้วผมคิดว่ามันมีสิ่งที่น่าเป็นห่วง สิ่งที่ต้องน่าติดตาม แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างแน่นอนนะครับ แล้วมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิมครับ นั่นก็คือตัวเลขอัตราการว่างงานนั่นเองนะครับคือถ้าเกิดใครได้ติดตามตัวเลขนี้มาโดยตลอดเนี่ยในปีที่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีตัวเลขการว่างงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ตำแหน่งนะครับปัจจุบันล่าสุดเอ่อไตรมาสสามปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีอัตราการว่างงานอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่งนะครับซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยเป็นเป็นตัวเลขว่างงานนะครับที่สูงที่สุดในรอบ สิบสาม ปีตั้งแต่วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เลยนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นตอนช่วงต้มยำกุ้งที่ประเทศไทยเราเป็นตัวจุดชนวนนะฮะอันนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าหนักมากจริงๆครับซึ่งถ้าเกิดถ้าเราเจาะลึกลงไปที่ตัวเลขของทางสภาพัฒน์ประกาศออกมานะครับเราก็จะเห็นว่า กลุ่มคนที่ว่างงานตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเด็กจบใหม่กลุ่มปวช ปวสหนึ่งอันดับหนึ่งกับอันดับสองเลยนะครับ คณะที่ว่างงานเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นคณะบริหารหรือว่าคณะที่เกี่ยวกับด้านธุรกิจ ซึ่งถ้าเกิดเราลองไปดูแบบปัจจัยจริงๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าปัจจัยเราเดาไม่ยากนะครับว่าเกิดจากอะไรก็เกิดจากการล็อกดาวน์เกิดจากการประกาศเคอร์ฟิวนะครับพอมันเกิดล็อกดาวน์เกิดประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยมันทำให้ภาคธุรกิจเองครับก็ไม่ได้อยากจะขยายงานมากไม่อยากขยายไม่อยากจะลงทุนไม่อยากจะขยายงานมันก็จะไม่เกิดการจ้างงานนะครับ ทุกที่เป็นเหมือนเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนกันเกือบหมดเลยนะครับว่าในช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะไม่ได้มีการลงทุนหรือว่าขยายงานตูมตามอะไรมากมายน้อยที่มากๆครับที่ลงทุนในช่วงวิกฤตแล้วหวังว่าหลังวิกฤตแล้วจะโกเลยเนี่ยน้อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นภาคของภาคเทคโนโลยีภาคของอีคอมเมิร์ซภาคของธุรกิจที่มันเกี่ยวกับเรื่องของโลกออนไลน์เนี่ยจะขยายค่อนข้างเร็วแต่ว่าอะไรที่มันเป็น traditional นะครับซึ่งต้องยอมรับว่า ภาพรวมส่วนใหญ่ของตลาดแรงงานบ้านเราเนี่ยมันยังเป็น traditional อยู่นะครับซึ่งภาคที่ได้รับการกระทบเยอะที่สุดแล้วก็มีตำแหน่งงานว่างเยอะที่สุดเลยนะครับก็คือภาคท่องเที่ยวกับภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจริงๆเป็นสองภาคที่ดูดซับแรงงานได้ดีมากนะครับแต่ว่าในช่วงปีที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่า สองธุรกิจสองหมวดอุตสาหกรรมเนี่ยครับได้รับผลกระทบแบบโดยตรงแบบเต็มๆเลยครับโดยเฉพาะท่องเที่ยวท่องเที่ยวเมื่อก่อนเนี่ยดูดซับแรงงานเยอะมากนะครับแต่ว่าพอมัน ล็อกเมืองเปียมันแบบมันล็อกดาวน์ครับนักท่องเที่ยวไม่มาอะไรไม่มามันก็ท่องเที่ยวไม่ได้เขาก็ไม่รู้จะจ้างคนมาทำไมถูกไหมครับอสังหาริมทรัพย์ก็เช่นเดียวกันนะครับเอ่อยิ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ในในเมืองท่องเที่ยวเนี่ยยิ่งหนักเลยฮะหรือว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ในเมืองที่รองรับนักท่องเที่ยวผู้ที่อยู่อาศัยปล่อยเช่าให้คนต่างชาติเนี่ยก็ได้รับผลกระทบกันไปแบบเต็มๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยครับคือ ลองลองลองคิดภาพตามผมนิดนึงแล้วกันนะครับคือในช่วงปีที่แล้วเนี่ยครับ ตอนช่วงที่เด็กนักศึกษาเรียนจบนะครับมันก็ปีที่แล้วนี่ว่างงาน ห้าแสน ตำแหน่งเนาะที่เป็น เด็กจบใหม่นะครับปีนี้เนี่ยก็มีอีกกลุ่มนึงที่เป็นเด็กจบใหม่แล้วจบออกมาเหมือนกันพอจบออกมาปุ๊บเนี่ยกลุ่มกลุ่มกลุ่มปีนี้ที่ว่างงานเนี่ยเขาว่างงานประมาณ สามถึงหก เดือนก็เริ่มเปิดเมืองก็เริ่มกลับมาจ้างงานเริ่มเปิดตำแหน่งที่รับเด็กจบใหม่มากขึ้นนะครับแต่ว่าลองคิดกลับกันดูสิครับกลุ่มคนที่ว่างงาน ปีที่แล้ว เขาถูกเรียกว่าว่างงานแบบ ถาวรเลยนะครับเหตุผลก็เพราะว่าแรงงานณปีนี้เนี่ยที่จบใหม่ออกมายังดูดซับไม่หมดเลยแต่แรงงานปีที่แล้วจบมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วถ้าเกิดแรงงานกลุ่มคนนั้นนะครับระหว่างทางหนึ่งปีเนี่ยไม่ได้มีการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่ได้มีการไม่ได้มีหาทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาความรู้พัฒนาทักษะเลยเนี่ย ผมถามว่ากลุ่มเด็กที่จบปีที่แล้วเด็กจบใหม่กับเด็กที่จบใหม่ปีนี้เป็นผมผมก็จ้างเด็กจบปีนี้นะครับอันนึงอาจจะเป็นเพราะว่า มันไม่มีแก็ปเยียที่มันหายไปแล้วก็ ความรู้ทักษะความสามารถเนี่ยผมว่าความรู้ของเด็กที่เพิ่งจบมาใหม่เนี่ยมันเฟรชมากกว่าด้วยนะครับนั้นไอ้กลุ่มคนที่จบปีที่แล้วแล้วว่างงานยาวๆในกลุ่มนี้ครับน่าเป็นห่วงมากนะครับแล้วผมเชื่อว่าอัตราการว่างงานเนี่ยน่าจะยังสูงอยู่ในระดับนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าทางสภาพัฒน์บอกว่า คิว สี่ น่าจะดีขึ้นซึ่งผมเห็นด้วยว่าดีขึ้นแต่มันยังไม่ดีแน่นอนฮะมันดีขึ้นเล็กน้อยเราลองไปดูโมเดลอย่างที่อเมริกาก็ได้ครับที่อเมริกาเนี่ยตอนเนี้ยปัญหาการว่างงานสูงมากนะครับแต่ไอการว่างงานสูงเนี่ยไม่ได้สูงเพราะว่า ไม่ได้เปิดรับตำแหน่งงานใหม่นะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ แรงงานที่ว่างงานกับตำแหน่งงานที่เปิดรับงานนะครับ มันไม่เหมือนกัน ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า และระบาดเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่มันหมุนเร็วมากๆและไปเร็วแบบที่ทุกคนรู้สึกได้เลยครับนั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีตลาดอีคอมเมิร์ซตลาดออนไลน์ทุกอย่างอยู่บนโลกออนไลน์อะไรที่มันไร้สายอะไรที่มันอยู่บนโลกอยู่ในคอมอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเติบโตเร็วมากนะครับดังนั้นอะไรที่เติบโตเร็วนะครับเขาก็ต้องการแรงงานเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมกันนะผมเรียกอุตสาหกรรมรวมๆนี้ว่าออนไลน์แล้วกันนะครับในโลกออนไลน์เนี่ยมันเติบโตเร็วมากนะครับดังนั้นมันก็เลยต้องการแรงงานที่มีความรู้มีทักษะอยู่บนโลกออนไลน์เป็นนะครับอย่างง่ายๆเลยครับ ใครที่เป็นนักเขียนถ้าเกิดเคยเขียนข่าวในหนังสือพิมพ์นะครับกลับมาเขียนข่าวบน Facebook เนี่ยคนละ skill นะครับวิธีการพาดหัวเอ่ยวิธีการเล่าเรื่องวิธีการทำ character วิธีการทำ content วิธีการเจาะลึกเนี่ยมันคนละแบบมันคนละสื่อกลุ่มผู้อ่านคนละกลุ่มนะครับถามว่ากลุ่มคนที่เขียนอยู่บนหนังสือพิมพ์สามารถมาอยู่บนโลกออนไลน์ได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่ต้องใช้เวลาพัฒนาหรือว่าต้อง reskill เล็กน้อยเพื่อให้เข้าใจกลุ่มคนอ่านมากขึ้นเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เขาไม่ได้เปิดอ่านหนังสือพิมพ์เป็นหน้าๆแล้วอยู่กับมันครึ่งเช้านั่งจิบกาแฟ แต่ว่าเขามีเวลาอยู่บนหน้าจอแล้ว scroll นิ้วผ่านอ่านไม่เกินเจ็ดบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะต้องมีการ reskill ที่มากขึ้นนะครับแต่ปัญหาก็คือในระบบการศึกษาของเราครับถ้าเกิดตอนนี้ใครเรียนอยู่ผมว่า อายุปีหนึ่งก็ได้ครับผมเชื่อว่าระบบการศึกษาตอนนี้ยังไม่ได้มี case study หรือว่ามีการศึกษาบนโลกออนไลน์เนี่ยอย่างเยอะหรือว่าอย่างอย่างมากมายอะไรขนาดนั้นส่วนใหญ่แล้วคนที่มี skill อยู่โลกออนไลน์ก็คือมาลองผิดลองถูกอยู่บนโลกออนไลน์เองหรือว่าเป็นความสนใจส่วนตัวแล้วก็ออกมาศึกษาเองเพิ่มเติมนอกจากนอกห้องเรียนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่อยู่ในระบบการศึกษาแล้วระหว่างทางเนี่ยไม่ได้มีการแต่งเติมเสริมความรู้ระหว่างทางเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้จากที่ผมเจอเด็กหลายๆคนน้องๆหลายๆคนที่แบบเรียนอยู่เนี่ยครับเอาตรงคือเก่งกว่าผมตอนเรียนมากเลยนะครับจนผมตกใจเลยเดี๋ยวนี้บางคนเทรดคริปโตบางคนลงทุนคริปโตกำไรยี่สิบเด้งสามสิบเด้งนะฮะถึงเงินต้นมันจะไม่ได้เยอะนะครับลงหลักหมื่นแต่พอมันยี่สิบเด้งสามสิบเด้งเนี่ยมันก็แบบแตะล้านตั้งแต่เรียนอยู่เลยก็หลายคนนะครับซึ่งผมว่ามันสุดยอดมากๆหรือบางคนขายของออนไลน์บางคนอายุสิบเก้า ยี่สิบแตะเงินสองล้านสามล้านกันเป็นว่าเล่นนะครับผมก็เจอเยอะมากนะครับเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มแรงงานกลุ่มนี้นะครับจะต้องมีการปรับตัวอย่างรุนแรงเลยครับ การเทรนด์ที่มันเปลี่ยนไปนะครับมันมามันมามันมาสองอย่างมันมาพร้อมกันนะครับทั้งเรื่องของโอกาสแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงนะครับใครที่จับเทรนด์เกาะเมกะเทรนด์นี้ได้นะครับมันก็จะไปได้ไกลไปได้เร็วไปได้แรงนะครับแต่ถ้าใครตกเทรนด์นี้แล้วเกาะไม่เป็นนะครับปัญหาที่มันตามมาเลยก็คือจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังจะเป็นแรงงานที่ว่างงานอย่างถาวรนะครับคือช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นช่วงที่ตลาดแรงงานก็ดีหรือว่าเศรษฐกิจทั่วโลกก็ตามนะครับเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงผมว่าในรอบหลายสิบปีเผลอๆถ้าถ้าดูข้อมูลจริงผมว่าอาจจะเนี่ยหลักหนึ่งร้อยปีร้อยกว่าปีเลยก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยมันถูกเรียกว่าอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับอุตสาหกรรมที่เทคโนโลยีเป็นหลักทุกอย่างออนไลน์ทุกอย่างอยู่บนแอปพลิเคชันทุกอย่างอยู่ในแพลตฟอร์มเดี๋ยวก็มี ห้าจุดศูนย์ เป็น Metaverse มาถูกไหมที่ที่ Facebook เพิ่งประกาศไปเนี่ยแต่ว่าเมื่อก่อนระบบการศึกษาหรือทั้งหมดที่เราพยายามทำเนี่ย ระบบการศึกษาทั่วโลกเนี่ยพยายามสร้างแรงงานขึ้นมาเพื่อรองรับอุตสาหกรรม สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นแบบการผลิตเป็นหลักนะครับจะเน้นแบบเป็นบล็อกบล็อกไม่ต้องคิดนอกกรอบมากทำตามระบบทำให้ฟันเฟืองมันหมุนได้นะครับแต่พออะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีมากๆอะครับมันต้องใช้ กรอบความคิดอีกรูปแบบนึงใช้ความเข้าใจอีกรูปแบบนึงดังนั้นเนี่ยในช่วงการเปลี่ยนผ่าน สามจุดศูนย์ เป็น สี่จุดศูนย์ นะครับคนที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยครับมันมาสองด้านพร้อมกันก็คือโอกาสกับความเสี่ยง จับได้คือไปไกลแต่ความเสี่ยงก็คือผมว่า ไอ้เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่จะบอกว่าเอ้ยให้เด็กออกมาพัฒนาตัวเองอย่างรุนแรงน้องๆจะต้องสู้ชีวิตหรือว่าใครที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยต้องศึกษาทุกอย่างเพิ่มเติมนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเราพยายามส่วนหนึ่งก็ดีครับแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่ผมว่าน่าพูดคุยกันก็คือ อยากจะให้ฝั่งนายจ้างเองหรือว่าฝั่งผู้ที่คุมนโยบายเราก็ตามนะครับ มองเห็นเรื่องนี้แล้วทำให้มันอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเรื่องของการ reskill รีทักษะเนี่ยมันไม่ได้สามารถดีดนิ้ว แล้วก็พรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้ได้เลยคำว่าทักษะเนี่ยมันต้องมีความรู้ แล้วเอาความรู้นั้นครับไปลงมือทำจนเกิดความชำนาญเกิดประสบการณ์ถึงจะเป็นทักษะ ดังนั้นจะบอกว่า reskill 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 เนี่ยมันไม่สามารถทำเสร็จได้ในหนึ่งอาทิตย์นะครับ มันต้องใช้เวลาสามเดือนใช้หกเดือนอาจจะหลักปี แล้วพอเรา reskill เสร็จหนึ่งปีเนี่ยเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่า skill ที่เราอยู่กับมันเนี่ยในหนึ่งปีนะครับ มันจะเป็นอย่างไรบ้างในอีกปีสองปีหรือสามปีข้างหน้า ถ้าเกิดทุกคนลองลอง search Google ก็ได้ครับ ผมเคยนั่งทำอยู่ว่า อาชีพที่เป็นที่ต้องการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อาชีพที่เป็นที่ต้องการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า ลองไล่ดูนะครับ ตอน หกหนึ่ง หกสอง เนี่ยอาชีพหน้าตาใกล้ๆกัน แต่พอ หกสาม หกสี่ แล้วอนาคต หกหก หกเจ็ด เนี่ยครับ ค่อนข้างเหมือนกับเป็นคนละโลกเหมือนเราไม่ได้อยู่ในเรื่องเดียวกันเลยครับ เพราะว่าโลกออนไลน์มันเติบโตไงครับ ดังนั้น skill เรื่องของ Data เอ่อ Data Analytics เรื่องของการทำอยู่บนโลกออนไลน์แคปชั่นอยู่บนโลกออนไลน์ทุกอย่างที่มันอยู่บนโลกออนไลน์ครับ พอเป็นแบบนี้เนี่ยอืมมันก็เลยค่อนข้างยากลำบากนะครับ ถ้าเกิดถามผมเนี่ยลองข้อมูลจาก JobDB ก็ค่อนข้างชัดครับพอดีผมพี่บริษัทผมใช้บริการ JobDB อยู่ด้วยเนี่ยเขาก็จะมีรายงานให้เราเข้าไปอ่านได้ครับ ก็ค่อนข้างชัดนะครับว่ากลุ่มธุรกิจแบบเก่าที่ไม่ใช่ออนไลน์เนี่ย การจ้างงานน้อยลง การโพสต์หางานน้อยลง แต่กลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับออนไลน์ตำแหน่งงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ต่างๆเนี่ยครับได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกกับทุกคนเลยครับว่าเอ่อเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการอัปเดตทักษะในช่วงเวลานี้นะครับผมว่า ถ้าพูดกันแบบตรงๆขวานผ่าซากเลยครับก็คือเราอาจจะต้องขวนขวายเยอะหน่อย พยายามหลุดจากกรอบเดิมๆที่เราเคยรู้เคยเรียนแล้วมันเคยทำได้เมื่อก่อนการเรียนจบปริญญาตรีจบปริญญาโทออกมาแทบจะการันตีนะว่าเรามีงานทำแต่ผมว่า จบป.ตรีตอนนี้จบป.โทตอนนี้ถ้าเราไม่ได้มีของนะครับ เราก็อาจจะหางานทำไม่ได้ด้วยซ้ำหรือว่าถ้าเกิดหางานทำได้เนี่ยแล้วมันเป็นทักษะ skill หรือความสามารถที่มันไม่แบบเฉพาะเจาะจงมากอะครับที่แบบใครๆก็มีทักษะที่ใครๆก็ทำได้สอนงานนิดหน่อยก็ทำเป็นเนี่ยผมว่าค่าตัวเราอาจจะเรียกได้ไม่แพงมากนักนะครับซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาลูกโซ่ตามมาเลยครับพอเราขาดรายได้ไปรายได้ลดลงปัญหาเรื่องของการเงินอื่นๆเรื่องของปัญหาหนี้สินทุกอย่างร้อยแปดจะตามมาแบบหยุดไม่อยู่เลยครับดังนั้นเนี่ยการ reskill การพยายามพัฒนาทักษะของตัวเองณเวลานี้เนี่ยผมว่าเอาจริงๆผมว่าสำคัญมากนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยก็เป็นนักเทรดเป็นนักลงทุนอยู่ทุกๆวันนะครับที่ดูตลาดอยู่ทุกวันเลยเนี่ยก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับอย่างเอาเอาแค่ผมว่าปีที่แล้วก็ได้ครับยังอย่าไม่ต้องข้ามปีมาปีหกสี่นะครับเอาจริงๆตอนปีหกสามเนี่ยผมดูเรื่องคริปโตน้อยมากนะครับ แล้วก็แทบจะไม่ได้เทรดมันเลยก็จับตาดูอย่างห่างๆซื้อไว้ติดปลายนวมนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยพอร์ตคริปโตผมโตเยอะมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับพอร์ตหุ้นผมพอร์ตหุ้นผมโตนิดหน่อยครับหลักแบบสอง digit เนี่ยแหละครับแต่ว่ามันไม่เหมือนคริปโตที่มันแบบสาม digit นะครับมันค่อนข้างแตกต่างกันแล้วโอกาสในโลกคริปโตค่อนข้างเปิดกว้างมากค่อนข้างตามกระแสเร็วมากแล้วโลกคริปโตมันมันไวมากครับ ส่วนตัวผมเองยอมรับเลยว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็ตามข่าวบนโลกคริปโตไม่ทันนะครับ มันมีเหรียญออกมาใหม่ทุกเหรียญมีเหรียญที่ go to the moon เด้งสองเด้งสามเด้งสิบเด้งร้อยเด้งเนี่ยบ่อยมากนะครับ และทุกครั้งที่มันเด้งมันก็จะมีข่าวมาให้เราอ่าน แต่ผมต้องยอมรับว่าเวลามันเด้งไปแล้วเนี่ยเราจะไปเข้าบางทีมันก็ไม่ทันถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการปรับตัวของนักลงทุนแบบผมเองเนี่ยผมก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดผมแค่ลองจินตนาการว่าเฮ้ยถ้าปีนี้เรายังอยู่ในหุ้นอย่างเดียวเนี่ยผลตอบแทนมันคง คาดเออหรือว่าเสียหายไปเยอะแล้วกันนะครับ แล้วการออกมาศึกษาบนโลกคริปโตบนโลกบล็อกเชนต่างๆเนี่ยในอนาคตมันอาจจะเอาไป adapt ใช้กับธุรกิจที่เราทำอยู่ได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ไม่ไม่รู้แล้วก็ไม่ทราบแน่ชัด และผมเชื่อไม่มีใครรู้หรอกครับว่าปีหน้าอะไรจะมาปีอะไรจะตามมานะครับ เราจะต้องจับเทรนด์จับ megatrend ให้เจอ แล้วก็ดูว่าทักษะ skill อะไรที่กำลังเป็นที่ต้องการนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยใครเขียนโค้ดเกี่ยวกับเอ่อทำ chain Ethereum ผมผมจำชื่อโปรแกรม Solidity มั้งฮะ ถ้าใครเขียนโปรแกรมนี้เป็นตอนนี้ค่าตัวแพงมากนะครับ ใครเป็นโปรแกรมเมอร์ตอนนี้ หาตัวกันให้ควักนะครับ จะเห็นได้ว่า ทักษะและ skill ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงไปทางโลกออนไลน์เรื่องของ programming เลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าพอทุกอย่าง programming ทุกอย่างมันเข้าเข้าที่พื้นฐานแพลตฟอร์มดีปุ๊บเนี่ย เดี๋ยว skill เรื่องของ Data Analytics เรื่องของ skill โลกออนไลน์อื่นๆ มันจะตามมาเป็นขบวนนะครับ ลองมองไปข้างหน้าดูครับ หรือไม่ก็ลองถามคนที่เขาอยู่ในอุตสาหกรรมออนไลน์อะไรต่างๆอยู่แล้วว่าเขามองทักษะหรือมอง skill ของแรงงานในอนาคตเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ลองพัฒนาทักษะตาม ความต้องการในอนาคตดูครับ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่เก่งในโลกเดิมๆเนี่ยครับ แน่นอนว่าคนที่อยู่ในโลกเดิมมันมีเยอะมากนะครับ แต่ตำแหน่งงานมันลดลงเรื่อยๆ ดังนั้นมันจะเริ่มฟาดฟันแย่งกัน ลองคิดถึงของก็ได้ครับ ถ้าเราเรามองว่าแรงงานตัวเราเป็นของชิ้นหนึ่งเนี่ยครับ แล้วมันมีของเยอะมาก ทุกคนพร้อมจะขาย แต่คนซื้อน้อยครับ คนซื้อเขาก็จะมีอำนาจต่อรองมากกว่า ดังนั้น ราคาจะถูกกด ค่าจ้างเราถูกกดแน่นอนนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราก้าวไปอยู่โลกใหม่ได้ก่อน เราสามารถไปมีทักษะมี skill ที่เป็นที่ต้องการของตลาดจำนวนมากได้ แต่ว่ายังไม่มีใครมาเป็นคู่แข่งเราเยอะมากนักครับ เราก็สามารถเรียกค่าตัวได้อะไรต่างๆ มันก็จะดูดีมากขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับ จริงๆ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าถ้าเรามี skill ในการมองอนาคตที่ดี พัฒนาทักษะที่มันเหมาะสมกับโลกอนาคตมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าโอกาสก็จะเป็นของคนคนนั้นนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครมองว่า Podcast นี้เป็นประโยชน์นะครับ อยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับ เพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ